มีใครเคยกินกล้วยต้มใบมะขามสับปะรดมั่งคะ วันนี้เรามาทำกันนะคะ อร่อยนะคะ สวัสดีค่ะ ทุกๆ ท่านนะคะ วันนี้ครัวคุณติ๋มพาเข้าครัวนะคะ ติ๋มมีกล้วยกับสับปะรดนะคะ กล้วยแก่กล้วยหามนะคะ แล้วก็จะมีสับปะรดหนึ่งลูกนะคะ ที่เราใส่สับปะรดนี่ให้รสชาติมันดีขึ้นนะคะ เราจะทำกล้วยต้มนะคะ ผานเอาเฉพาะเปลือกมันแบบนี้เลยค่ะ ให้กล้วยเราสีชมพูแล้วก็ฉ่ำอร่อยขึ้นนะคะ อันนี้เราจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เราต้มนะคะ ติ๋มจะใส่อะไรมั่งเดี๋ยวดูให้จบค่ะ ต่อไปก็ใช้เปลือกสับปะรดค่ะ เลงก้นหม้อแบบนี้เลยค่ะ เลงให้ทั่วเลยนะคะ ต่อไปก็มาตัดกล้วยค่ะ ล้างให้ทำความสะอาดนะคะ กล้วยต้องแก่นะคะ ถ้ากล้วยอ่อนจะไม่อร่อยนะคะ รสชาติจะไม่ดีนะคะ ใช้กล้วยแก่กล้วยหามแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปก็มาตัดโหตัดหางนะคะ ไล่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เลงลงไปค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ให้หมดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบมะขามนะคะ อันนี้จะอ่อนนิดนึงนะคะ ถ้ามีใบแก่กว่านี้ เอาใบแก่กว่านี้มันจะดีนะคะ ทำให้กล้วยเราเป็นสีชมพูแล้วก็อร่อยขึ้นนะคะ ถ้ามีใบส้มป่อยใช้ใบส้มป่อยนะคะ รสชาติมันจะดีแล้วก็เป็นสีชมพูนะคะ กล้วยเราจะรสชาติดีด้วยนะคะ ต่อไปก็ใส่น้ำลงไปค่ะ แล้วก็เอาไปต้มค่ะ ปิดฝานะคะ ต่อไปก็ต้มค่ะ ต้มให้กล้วยเราสุกดีนะคะ กล้วยเราสุกเรียบร้อยนะคะ ติ๋มก็จะเอาขึ้นแล้วก็พักให้มันเย็นแล้วมาชิมรสกันดูนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ อันนี้เราไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะ มันก็จะหวานจากรสชาติกล้วยนะคะ มาชิมด้วยกันค่ะ ทุกๆ ท่านนะคะ ติ๋มจะลองชิมดูค่ะ มันก็จะมีความเหนียวหนุบๆ นะคะ อร่อยดีค่ะ มันก็จะหวานจากกล้วยอย่างเดียวนะคะ เราไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ติ๋มด้วยนะคะ ถ้ากินไม่หมดนี่เอาไปย่างนะคะ แกะเปลือกมันออกแล้วก็ทุบๆ แล้วเอาไปย่างนะคะ เดี๋ยวติ๋มจะทำวิธีให้ดูนะคะ แต่ไม่ได้ทำน้ำกะทิราดให้ดูนะคะ ช่วงนี้ลดความอ้วนหน่อยนะคะ ย่างแบบนี้เลยค่ะ แล้วทำน้ำกะทิราดนะคะ ใส่น้ำตาลนิดนึงแล้วก็ราดน้ำกะทิน่าอร่อยมากเลยนะคะ ถ้าใครอยากทำก็ลองไปทำดูนะคะ วันนี้ติ๋มจะไม่ได้ทำให้ดูนะคะ วันนี้ลาแล้วค่ะ